แต่เมื่อกี้อยู่ข้างหลังเวทีนี่คือแบบโอ้โหคึกมากเลยนะ
คึกมากเลยเนาะ
โอ้โหแบบว่ากอดอกแบบโพสท่าอะไรแบบหัดมา
รอ เดี๋ยวเดี๋ยว
พอมาเจอคนเยอะแต่ก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
นาด้าถามหน่อย ไหนไหนนี้เรามาเป็นนายแบบเราต้องโพสยังไงโพสยังไงลูกโพสหน่อยโพสหน่อย ฮะวันนี้ยังไงอ่ะจะโพสยังไงอ่ะฮะ <laughs> เขาเรียกว่าเป็นการโพสแบบฟรีสไตล์
ไม่ได้ เป็นการส่วนตัว
ค่ะนี่ถามสไตล์การแต่งตัวสักนิดนึงนะคะเพราะว่าจะสังเกตได้ว่าครอบครัวนี้เวลาไปไหนมาไหนคือจะแต่งตัวคล้ายๆกันหมดเลยสไตล์การแต่งตัวของของบีมและออยเป็นยังไงบ้าง
จริงๆหลักๆเลยก็จะเป็นยีนไว้ก่อนเลยค่ะเพราะว่ายีน
อ่ะส่งเสียงกรี๊ดทักทายสักหนึ่งทีได้ไหมครับ ที่เห็นเราไอ้ไอ้ก็แปลว่าเพิ่งจะ modify นะ
มาร่วมงานก็คือร้องเพลงในรอบหลายเดือนเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับเอ่อจริงๆก็คืออาจจะตั้งแต่คอนเสิร์ตใหญ่นะอ๋ออ๋อมีอีเวนต์ปะปายมีอีเวนต์เราได้ร้องในอีเวนต์ปะปาย
มีอีเวนต์ นิดๆหน่อย
ใช่ครับใช่ครับก็ก็รู้สึกดี <laughs> นานนานๆทีถึงจะได้แบบว่ามามาเขาเรียกอะไรมาทั้งครอบครัวแบบนี้ครับ
แต่เหมือนน้องๆก็แบบแฟนคลับแน่นขึ้นทุกวันทุกวันวันนี้มีแบบปีกเปิกมาด้วยพูด
ๆมีปีก
อ่ามีปีก
ใช่
ปีกติดเงิน
ปีกติดเงิน
เออปีกเกิน
ครับผมก็รอตอนที่มันเป็นกำแพงอยู่ครับ
โอ้โห
กำแพง
เออ
พี่บีมพี่ออยอย่างช่วงปีใหม่เขาดาวน์งานน้องก็จะยังมีแน่นอยู่ไหมครับตลอดไปจนถึงช่วงช่วงเนี้ย
หมายถึงงานเหรอคะ
ใช่ครับ
ไม่มีงานนะ
ไม่มีแล้วค่ะ
<laughs> ไม่ไม่ได้มีงานครับมีมีพ่อไปไปร้องคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับ
แผนเที่ยวละ
อ่าอ่าอ่า
ก็ ลูกลูกก็ส่วนใหญ่ปิดเทอมนะในช่วงปิดเทอม
ก็ใช่เดี๋ยวใกล้จะปิดเทอมแล้วค่ะเดี๋ยวก็หากิจกรรมไปทำ
แล้วกะว่าจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เล็งให้ลูกทำเลยครับ <laughs> น้องอยากทำอะไร
ก็คือ อยากทำอะไรใช่ไหมเขาก็อยากจะเล่นแหละแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวจะพาเขาไปเที่ยวแบบธรรมชาติสักหน่อยนึงให้เขาไปคลุกดินคลุก่ทรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
อ่ะ อย่างล่าสุดน้องคนแฝดเล็กก็คือแบบว่าปีหนึ่งแล้วเป็นไงบ้างพัฒนาการเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ อยู่นี้ก็คือพูดเก่ง คือไม่ได้พูดเป็นคำอย่างเงี้ยนะเหมือนว่า
เขาพยายามฝึกออกเสียง
ใช่ครับก็จะพยายามเอออะเออเอออะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองเนาะ
อ่ะ
เหมือนประมาณแบบว่าเขารู้ว่าแบบ เขาต้องการอะไรเขาอยากได้อะไรแล้วก็บอกเราได้ว่าแบบจะเอาอันนี้จะเอาอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดื้อด้วยครับนิดนึง
ใช่เริ่มละ
เขาเรียกเขาเรียกพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยังไม่ได้เรียกแต่ว่าเขารู้ถ้าออยบอกว่าเอาอันนี้ไปให้พ่อพ่อเขาก็มองไปเลยว่าพ่ออยู่ไหนแล้วเขาก็เดินไปให้เขาจำได้แล้วนี่คือพ่อนี่คือแม่นะนี่คือป้านุชป้าปุ๊กจำจำได้หมด
อ๋อ เออ
จำได้จำได้
ทุกคน
เลี้ยงง่ายกว่าตอนแฝดแฝดโตไหมครับ
ออยคิดว่าเป็นเพราะว่าเราอาจจะมีประสบการณ์มาแล้ว
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ซีเรียสเท่าถ้าเป็นแฝดโตอย่างเงี้ยถ้าตัวแค่นี้นะเราจะต้องเดินประกบตลอดเวลาเลยเพราะกลัวเขาจะชนนู่นชนนี่อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันได้
เออ
เดินไป
<chuckles>
เดินไปลูก
อ่ะหลังจากล่าสุดก็มีแบบว่าหลายคนแบบลุ้นว่าจะมีคนที่ห้าอะไรคนที่ห้ามาต่อเลยไหมอะไร
อ๋อที่ไปสัมภาษณ์พี่วูดดี้
อืม
จริงๆก็คือเราแค่บอกให้ฟังเฉยๆว่ายังมีตัวอ่อนเหลือแต่ว่ายังไม่คิดจะใส่ตอนนี้
เหลือ
ก็คิดคิดว่าแบบ
ใช่คือเอาจริงๆอ่ะก็คือคิดว่าคงมีสี่คนละค่ะ
เออ
แต่พอเราพูดอย่างนี้อีกเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าเราไปเปิดเนาะ
เออ
แต่สมมติว่าในอนาคต เกิดแบบลูกโตแล้วเหงาอยากจะมีเพิ่มก็ไม่รู้ใช่ไหม
เออ
ลูกโตนี่โตกี่ขวบที่รัก
ไม่รู้
โตแบบเพราะนี่เราก็สี่สิบกว่าแล้วเข้าใจป่ะ
มันก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่างค่ะมันไม่ไม่มันก็ไม่ใช่ว่าอยากจะมีแล้วมันมีได้เพราะว่าพอท้องแฝดสองท้องอ่ะ
ใช่
เราคิดว่าข้างในก็คงจะพังมากระดับหนึ่งเลยทีเดียวเชียวใช่ไหมล่ะ
เออ
มันจะท้องอีกท้องหนึ่งออยคิดว่ามันอาจจะแบบไม่ไหวหรือเปล่า
อืมแต่คือณตอนนี้ที่คุยกันอะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าเอาแค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนใช่แล้ว
สมบูรณ์แล้วน่ะแบบครบครบถ้วน
เออ
แต่อีกตอนนึงก็ยังเก็บไว้อยู่เห็นไหมคนก็เลยแบบเอ๊ะตกลงยังไง
เออ เออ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 
เป็นเรื่องของอนาคต
ณตอนนี้ก็คือมัน happy กับแบบนี้มันก็เหนื่อยแล้วแค่นี้ก็
เหนื่อยแล้วไม่ใช่แค่เรานะคะผู้ช่วยทุกคนก็เหนื่อยหมด
เออ
แต่ก็เป็นเหนื่อยที่แบบว่า มีความสุข
ขยันพูดขยันพูดมาด้วย
ลูกเรา ลูกเรามันบอกว่ากลับบ้านดีๆนะครับบอกแฟนคลับ
เมื่อกี้ให้พูดไม่พูดเนาะ
เออเออเออ ไอเรื่องไอเรื่องหนึ่งเรื่องวันเกิดพี่บิ๊กไป
ครับ อ๋อ
เออพี่บีม
ครับ ก็เป็นก็วันเกิดบิ๊กก็ คือเราก็ นี่แหละอยากอยากจะอวยพรวันเกิดเขาอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เล่าเรื่องราวในชีวิตอะไรเงี้ยสัพเพเหระจริงๆก็เป็นเรื่อง ไม่รู้อะไรก็เขียนมาเขียนมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับเออแต่ก็รู้สึกดีที่ได้ทำแล้วก็รู้สึกว่าเวลาคนอ่านแล้วก็ทำให้แบบนึกถึงบรรยากาศแล้วก็ ผมว่ามันดีอ่ะมันดีกับการมันเขียนออกมามันดี
แต่คือหลายคนก็ยังคิดถึงแล้วก็ยังจดจำเป็นก็
ใช่ดีดีใจมากที่แบบว่ามีคนเข้ามาอ่านแล้วก็คิดถึงน้องเออก็รู้สึกดีก็ประชาสัมพันธ์เลยวันที่เก้าก็เขามีทำบุญทุกปีครบรอบวันใช่ครับที่ที่เขาเสียเขาจะมีทำบุญทุกวันที่เก้าธันวาทุกปีแต่ปีนี้ผมอาจจะไม่ได้ไป
วัดหนามแดง
<laughs> เอาพูดพูดไว้ก่อนว่าแบบอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปแต่ว่าฝากทุกคนด้วยว่าถ้าเกิดมีโอกาสไปไปไปร่วมทำบุญให้บิ๊กนะ
อย่างตัวพี่บีมก็คือยังจดจำวันเก่าๆที่ขึ้นคอนเสิร์ตกับบิ๊กได้อะไรได้ได้ดีเลยใช่ไหมพี่
เอาจริงๆนะมันความจำอ่ะมันเริ่มเลือนลางแล้วอ่ะมันผ่านมาแบบหลายปีมากแล้วอ่ะจะสังเกตว่าเวลาผมผมเขียนเล่าหรืออะไรเงี้ยผมก็เล่าเรื่องชีวิตปัจจุบันผมแหละผมก็แค่อยากเล่าชีวิตปัจจุบันให้เพื่อนฟังหรืออะไรเงี้ยบางทีมันก็เหมือนเป็นหมุดหมายอะไรบางอย่างเหมือนกันกับกับตัวผมเองว่าว่าแบบอยากจะเขียนบรรยายช่วงชีวิตปีนี้ใส่ลงไปแต่ว่าเล่าให้เพื่อนฟังอะไรเงี้ย
โอเคไหม
ก็ดีครับ
อีกเรื่องหนึ่งขอถามอีกขอถามอีกอย่างหนึ่งได้ไหมคะตอนนี้กำลังเป็นกระแสใน TikTok เจ้าพ่อเจ้าแม่พีพีที่ เลขในใจอันนี้อยากให้พี่ออยบอกหน่อยทั้งหนึ่งสี่แล้วก็
อ๋อ ให้หวย
อ๋อ
มันเป็นความบังเอิญ
มันเริ่มจาก
มันเริ่มจากยังไง
เขาทำการบ้าน
อ่า
เมื่อสองงวดที่แล้ว สองงวดที่แล้ว ไปทำการบ้าน เอ่อครูให้เป็นตัว L แล้วเขาก็เขียนยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ตัว L พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กก็มันติดกัน แล้วมันดูกลายเป็นเลขสิบสี่ แล้วบีมเขากำลังไลฟ์อยู่ ก็มาส่องดูก็แบบ อุ๊ย ก็พูดเล่นขึ้นมาว่า เป็นเลขสิบสี่นะคะทุกคน แล้วมันออก
เราไม่ได้บอก
แล้วพอ
เราไม่กล้าบอก บอกแล้วเดี๋ยวมันเคลื่อน เราบอกว่าให้ตีกันเอง
ตีกันเอง อ่า เสร็จแล้วพองวดที่ผ่านมาเขาออกเก้าหนึ่ง
<laughs> อืม
น้องพีก็อีกแล้ว นางทำการบ้าน ครูให้ให้วงกลมเลขเก้า
อืม
แล้วในนั้นน่ะมันก็จะมีตัวเลขเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วเขาก็ให้เด็กอะวงกลมให้เลขเก้า
ครับ
เขาก็วงเลขเก้าเลขเก้า แล้วก็มีอยู่วงหนึ่งอะ นางวงใหญ่ไปคุมเลขหนึ่งกับเลขเก้า แล้วเขาก็บอกมามีดูสิอันนี้บางทีวงใหญ่เลย เสร็จแล้วเอาก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ แต่ไม่กล้าบอกใคร เพราะว่ากลัวว่าคราวที่แล้วถูกเดี๋ยวคราวนี้คนจะแทงหนักเนาะ แล้วเดี๋ยวมันจะเจ็บกันอะไรเงี้ย ก็รู้กันเองในในครัวเรือน ปรากฏว่าป้าป้าทุกคนก็คือ
เอาไปแทง ใช่
ลอตเตอรี่ต่างๆ แม่เล่นไหมคะ ไม่ได้เล่น เพราะเรารู้สึกว่าถ้าฉันเล่นก็คือไม่ถูกหรอก
แม่
เดี๋ยวคนอื่นจะไม่ถูกไปด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่ๆเดี๋ยวจะไม่ถูกไปด้วย
ใช่ พอไม่ได้เล่นปุ๊บอ่ะป้าป้านานาก็คือได้รับกันไปหมดเลย
พออย่างนี้ทุกคนนี้ก็คือคาดหวังมาใกล้ๆหวยก็มาดูของ
อ๋อ แต่ว่าไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่างวดหน้าเนี่ย ลูกผมปิดเทอมแล้วครับ ก็ไม่ได้ทำการบ้านแล้ว
ไม่มีการบ้าน
เอ่อ ไม่มีการบ้านก็ไม่มีเลขครับ จบครับ ไม่ต้องตาม <laughs>
ก็คือแฟนคลับก็เลยให้ฉายาไปว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่
ค่ะพี่เขาบอกจะเอาน้ำแดงมาให้แล้ว
โอเค ดีครับ ดีครับ สนุก ๆ เนาะ อย่าไปเครียดมาก
ใช่ใช่กลัวเหมือนกัน เดี๋ยวตามไปตามมาแล้วเดี๋ยวแบบเสียตังค์เนาะ
ใช่ๆๆ มันแค่ความบังเอิญนะ บังเอิญ
บังเอิญ
โอเคค่ะ
โอเค
โอเคๆ
ขอบคุณครับนะครับพี่บีมพี่ออยครับขอบคุณครับ
ๆ ครับ